หลังจากที่สอนเสร็จโอเสินเฟิงก็โบกมือวันนี้พอแค่นี้ เขาไม่รอให้เหล่าศิษย์ลุกขึ้นยืนเขารีบเดินออกจากห้องเรียนทันทีเขาเองก็ต้องรีบไปบ่มเพาะเช่นกันแต่เมื่อเขาเดินออกจากห้องเรียนมาเขาก็พบกับผู้บัญชาการหวังที่มาเข้าเวรแทนผู้บัญชาการเจียง เมื่อเห็นผู้บัญชาการหวังโอเสินเฟิงก็ถอนหายใจออกมา ตอนนี้เขารู้สึกกลัวกับการได้พบทั้งคู่ โอเสินเฟิงหยุดและรอให้อีกฝ่ายเข้ามาหา อาจารย์โอท่าทีของผู้บัญชาการหวังดูเคารพเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้เลยว่าโอเสินเฟิงนั้นแอบกลัวเขานิดๆท่าทีของโอเสินเฟิงยังคงสุภาพอย่างมากเขาพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มผู้บัญชาการหวังมีเรื่องอะไรหรือไม่ ผู้บัญชาการหวังโค้งให้และพูดขึ้นด้วยความเคารพอาจารย์โอมีสองคนที่บอกว่าเป็นศิษย์สำนักคังเฉียง ศิษย์หรือโอเสินเฟิงคิ้วคิมคอดและเริ่มสงสัยขึ้นมาในใจเจ้าสำนักรับศิษย์จากด้านนอกมาหรือ หลังจากที่อยู่กับจางหยูมานาน โอเสินเฟิงก็พอเข้าใจนิสัยของจางหยูอยู่บ้างคนทั่วไปไม่อาจจะทำให้จางหยูสนใจได้ เมื่อคิดแบบนั้นโอเสินเฟิงก็ดูสนใจขึ้นมาเขาพยักหน้าตอบรับโอ้ข้าจะไปดูกับเจ้าละกัน ไม่ว่าสองคนที่มาใหม่จะเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงจริงหรือไม่โอเสินเฟิงก็ต้องไปพบกับพวกนั้น ไม่นานโอเสินเฟิงก็มาถึงหน้าประตูสำนักผู้บัญชาการหวังเดินตามเขามาติดๆเมื่อมาถึงหน้าประตูผู้บัญชาการหวังก็พูดขึ้นนั่นไงพวกเขาตอนที่พูดนั้นเขาได้ชี้ไปยังสามคนตรงหน้าสองคนยังดูเด็กน่าจะอายุสักยี่สิบปีอีกคนเป็นชายแก่ที่อายุไม่น่าจะน้อย เจ้าสำนักไม่อยู่นี่คืออาจารย์โอที่รับหน้าที่ดูแลสำนักคังเฉียงหากเจ้ามีเรื่องอะไรก็บอกกับอาจารย์โอได้โดยตรงผู้บัญชาการหวังบอกกับทั้งสามคน โอเสินเฟิงมองไปยังทั้งสามด้วยความสนใจและรอให้พวกนั้นเอ่ยปาก หนึ่งในนั้นเป็นชายหนุ่มตัวผอมแหงได้พูดขึ้นมาด้วยความเคารพข้าหนิวซิงไห่ขอคารวะอาจารย์โอ ชายหนุ่มอีกคนก็พูดขึ้นด้วยความสุภาพข้าเหลยเจี้ยนขอคารวะอาจารย์โอ ชายแก่พูดขึ้นมา ข้าเหลยอ้าวขอคารวะอาจารย์ ชายแก่คนนี้ดูกังวลและตื่นเต้นก่อนที่เขาจะมายังสำนักคังเฉียงเขาคิดภาพของสำนักคังเฉียงและกังวลมาโดยตลอดทาง เมื่อเขามาถึงสำนักคังเฉียงจริงๆเขาก็พบกับคนที่เขาไม่อาจจะรับรู้ระดับการบ่มเพาะได้ดูเหมือนว่าสำนักคังเฉียงแห่งนี้จะไม่ธรรมดา ข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าบอกว่าเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงเจ้าได้พบกับเจ้าสำนักหรือโอเสินเฟิงถามขึ้นมาด้วยความสงสัย นิวซิงไห่กับคนอื่นๆมองหน้ากันก่อนที่เหลยอ้าวจะพูดขึ้นเราน่าจะเคยเห็น โอเสินเฟิงคิ้วขมวดเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นกันแน่ เหลยอ้าวตัวสั่นและรีบพูดขึ้นมา เราได้ยินแค่เสียงของเจ้าสำนักแต่ไม่เคยเห็นเขาจริงๆเจ้าไม่เคยพบกับเจ้าสำนักหรือแล้วเจ้าจะเป็นศิษย์สำนักคังเฉียงได้ยังไงกันโอเสินเฟิงดูหงุดหงิดขึ้นมาอย่าคิดโกหกข้าเชียว เหลยอ้าวลังและและพูดขึ้นมาเราไม่ได้พบกับเจ้าสำนักแต่เราได้เห็นชายลึกลับที่แนะนำหนิวซิงไห่กับหลานข้าให้เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงชายคนนั้นบอกว่าเจ้าสำนักแข็งแม้แต่เขาก็ไม่อาจจะมองเจ้าสำนักออกมีแค่สำนักคังเฉียงแห่งนี้ที่จะดึงความสามารถของหนิวซิงไห่และหลานข้าออกมาได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นโอเสินเฟิงก็ตะลึงผู้ลึกลับหรือ ใช่ผู้ลึกลับนั้นบอกว่าสนิทกับเจ้าสำนักเขาบอกให้หนิวซิงไห่กับหลานข้าลงนามในสัญญาและบอกเราว่าให้มารายงานตัวที่นี่ในสิบวันเหลยอ้าวพูดขึ้นพร้อมกับดูท่าทีของโอเสินเฟิงมันมีปัญหาอะไรหรือไม่ ตอนแรกโอเสินเฟิงคิดว่าพวกนี้คงโกหกแต่เมื่อได้ยินว่าพวกนี้ลงนามในสัญญาเวทเขาก็เริ่มไม่มั่นใจขึ้นมา เขาจำได้ว่าเจ้าสำนักมีสัญญาเวทจริงใครก็ตามที่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงรวมถึงตัวเขาเองต้องลงชื่อในสัญญานั้น โอเสินเฟิงลองคิดทบทวนและถามขึ้นมา เจ้าบอกข้าทีว่าเขาเป็นใครกัน เขาสงสัยว่าชายลึกลับนั่นคือเจ้าสำนัก แม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าสำนักแต่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าสำนักแน่ๆไม่งั้นแล้วทำไมถึงมีสัญญาเวทได้ เหลยอ้าวไม่กล้าปกปิดเขาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเขาพูดขึ้นปรมาจารย์เทียนจีนเป็นคนที่แปลกประหลาด เขามีป้ายที่บอกประมาณว่าบอกลิขิตสวรรค์ได้ ตอนแรกข้าคิดว่าเป็นเรื่องตลกแต่หลังจากนั้นข้าก็พบว่าเขามองชะตาของคนออกแม้แต่หนิวซิงไห่ที่มีสายเลือดราชาปีศาจวัวในตัวและหลานข้าที่มีพรสวรรค์ค่ายกลนั้นเขาก็มองออกทันทีหนิวซิงไห่ได้รับการชื่นชมโดยปรมาจารย์เทียนจีมาก ตามที่ปรมาจารย์เทียนจีบอกมา เขาบอกว่าเขาอยู่ระดับหกดาว แต่เขากลับบอกความลับเกี่ยวกับเจ้าสำนักไม่ได้เลยเหลยเจี้ยนสายหน้าและขัดขึ้นมาเขาบอกว่าด้วยความสามารถระดับหกดาวของเขาก็ยังมองเจ้าสำนักไม่ออก เมื่อได้ยินแบบนั้นโอเสินเฟิงก็สับสนขึ้นมา ปรมาจารย์เทียนจีมองชะตาของคนออกหรือ ในทวีปป่าแห่งนี้มีคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในฐานะระดับนักหลอมห้าดาวในทวีปเขาถือว่าเป็นคนที่มีความรู้มากมาย ความลับในโลกนี้น้อยนักที่เขาจะไม่รู้แต่เขาไม่เคยได้ยินตำแหน่งปรมาจารย์เทียนจีเลย หากเหลยอ้าวไม่พูดถึงสัญญาเวทเขาคงสงสัยว่าทั้งสามคนคงโกหกเขาอยู่ จากที่พวกเขาพูดมาปรมาจารย์เทียนจีหกดาวนี้ไม่อาจจะคาดเดาได้โอเสินเฟิงสงสัยแต่ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินตำแหน่งนี้มาก่อน